สวัสดีนะครับ กับ แอม Money Make นะครับ ช่อง แอม Money Make วันนี้เรามาเทรดกันในวันพฤหัสช่วงเย็นๆนะครับ ก็ ว่างๆครับก็มาอัดคลิปเทรดกันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันธรรมดานะครับ ก็เทรดตามเทคนิคตามรูปแบบที่เรา ฝึกเอาไว้นะครับ ผมจะเริ่มต้นที่ 5 ดอลลาร์นะครับ คือ ผมจะเทรดน้อยนะครับ ก็เรา เอาไว้ให้สำหรับคนที่มีทุนน้อยแล้วกัน ดูว่าวันนี้มีเงินแค่ พันกว่าบาท สามารถที่จะสร้างรายได้กับ IQ Option ได้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ไว้ก็ได้นะครับสำหรับ การเทรดของผมนะครับ ถ้าชอบใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะ ทดลองเทรดนะครับ ก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ที่ผม แนบเอาไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์ในการเปิดบัญชีฝึกเทรด สามารถกดได้ที่ด้านล่างของคลิปนี้เลย นะครับ อ่ะเรามาดูกันครับ วันนี้ วันธรรมดามีกราฟอะไรที่น่าเล่นบ้างนะครับ ผมปรับเป็น 1 นาทีก่อน นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องดูเทรนด์ดูแนวรับแนวต้านก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์เป็นแบบไหน แนวรับแนวต้านเป็นยังไงนะครับ แล้วเราค่อยมาดูว่า เราจะเทรดได้ไหมนะครับ ตอนนี้กราฟนะครับ ของคู่ EN เข้ามาในกรอบ sideway นะครับ ในอดีต เขามีโอกาสที่จะลงนะครับ พอเขาขึ้นมาแตะ กรอบ sideway แล้วก็ลงไปนะครับตอนนี้ก็ มีแรงซื้อดันทะลุ break out ขึ้นมานะครับ มันจะมีแนวอยู่ตรงนี้นะครับ แนวตรงนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ดูจากในอดีต ถ้าปิดใต้แนวนะครับ กราฟมีโอกาสลง แต่ถ้าปิดบนอย่างนี้เนี่ย โอกาสขึ้นต่อก็มีสูง แต่เราต้องดูนะครับ ดูการ reject ของเขา กราฟเป็นขาขึ้นนะครับ เทรนย่อยเป็นขาขึ้น เทรนใหญ่จะอยู่ใน ก็เทรนใหญ่ก็ดูเป็นขาขึ้นนะครับ เขามี sideway ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้กราฟเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรอบ sideway กรอบนี้ นะครับ ผมตีให้ดูนะครับ กรอบ sideway นะครับ ตีกรอบดูคร่าวๆนะครับ ให้เราเห็น อยู่ในกรอบ sideway กรอบนี้นะครับ ซึ่ง ตามเทคนิคแล้วไม่น่าเล่นนะครับ กราฟมีโอกาสขึ้นลงได้ตลอด แต่อันนี้คือมัน break out แนวต้านตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีแท่งยืนยันแล้วว่าแนวนี้ใช้ได้ นะ แต่มีเส้นกริดอยู่นะครับ จะสังเกตเห็นเส้นกริดอยู่ พอดีมันขึ้นไปเลยครับ กดไม่ทันนะครับ ถ้าขึ้นเลย ถ้าเรากดต้องกดประมาณตรงนี้ แต่ตอนนี้กดไม่ทันแล้วก็ต้องปล่อยนะครับ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะลงมาหรือเปล่า ไม่มี reject ด้วยนะครับ ตรงนี้มีเส้น grid อยู่นะครับ ซึ่งทำให้ผมลังเลตรงนี้แหละ กลัว เพราะว่ามันปิด มัน break out แนว ต้านมา แต่มันมีเส้น grid ขวางอยู่ ผมก็กลัวว่าจะโดนเส้น grid ดันลงมา ก็เลยไม่ทันได้กดเลยนะครับ แต่รูปแบบเนี่ย ถ้าเป็นรูปแบบ break out เนี่ย ก็คือสามารถกดได้เลย เพราะว่ามันเป็นการยืนยันแล้วว่า แนวรับ แนวต้านตรงนี้กลายเป็นแนวรับแล้วนะครับ มันก็ขึ้นไปเลย เสียดายนะครับ ตรงนี้ลังเลนิดหน่อยเลยไม่กล้ากด <coughs> follow ไปเลย นะครับ เนี่ยครับ เขาจะลงมาทำการทดสอบ แนว ต้านใหม่ ไอ้แนวรับใหม่นะครับ เดิมเป็นแนวต้านแล้วกลายเป็นแนวรับแล้วนะครับ ปึ๊บ reject ไหม ไม่ reject โห reject นะครับ มี reject นิดนึง นะ กดไม่ทันแต่ มัน reject <coughs> ไม่ทันเวลานะครับ ก็รอไปก่อน เราไปดูคู่อื่นก่อนดีกว่า ผมไปดูคู่อื่นก่อนนะครับ ลองมาดู EU สิ วันนี้ผลตอบแทน 85% นะครับ คู่ EU ตอนนี้อยู่ในกรอบ sideway ชัดเจนนะครับ ในกรอบ sideway ติดแนวต้านเด้งขึ้น ติดแนวรับเด้งลงนะครับ ขึ้นลงอยู่ใน2แท่ง ค่อนข้างเสี่ยง อันนี้ผมไม่เล่นนะครับ ต่อไปดู CJ สิ CJ ตอนนี้ทะลุออกมาแล้ว ทะลุกรอบ sideway มานะครับ มีเส้น grid อยู่ แต่มันมีแนวซ้อนนะครับ ค่อนข้างเยอะ น่ากลัวครับเล่นแนวนี้ แนวซ้อนเขามีตรงนี้นะครับ แนวก็มีตรงนี้อีก ถ้าลงมาอาจโดนตบกลับก็ได้อีกนะ ตรงนี้อีกนะครับ โอ้โห เยอะเลย แต่ดูจากโมเมนตัมแล้วเนี่ย ค่อนข้างแรงนะครับ ผมขอดูแท่งต่อไปแล้วกัน เห็นไหมฮะเขามีแรงซื้อดันขึ้นอยู่ ถ้าก็เขาไป reject ที่เส้น grid นะผมก็พอจะกดได้อยู่นะครับ แต่ต้องขึ้นไป reject อ่ะไม่ reject แล้วครับลงมาแล้ว ลงมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะเขาโมเมนตัมอ่ะ มันค่อนข้าง แรงอยู่แต่แนวรับก็แข็งแรงเหมือนกันโอ้ กราฟนี้เล่นยากครับ ความเสี่ยงสูง ก็เราเลือกที่จะไม่เล่นได้นะครับ อยู่ที่เราครับกด อาจจะได้หรือเสียก็ได้แล้วแต่นะครับ เห็นไหมฮะเขามีแรงซื้อดัน ปึ๊บขึ้นไป โอ้โหลงมาฮะอย่างนี้ ลงยาว เขามา reject ตรงนี้นะครับ โดนแรงซื้อดันตรงนี้ เขาน่าจะลงมาถึง แนวต้านด้านล่างสุดนี้เลยนะครับ ตอนนี้อ๋อมันมี trend line นะครับเราตี trend line ก่อนขึ้น ดูซิว่าเขาทะลุ trend line มาแล้วนะครับ มีโอกาส break out trend line ลงมาข้างล่างนะครับ ผมดูแท่งนี้ถ้าปิด ต่ำกว่า trend line นี่คือ มีโอกาสลงนะครับแต่เราต้องดู reject ครับแต่มันขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เด้งกลับครับ ถ้าเด้งกลับแบบนี้นะครับ ผมดูก่อน reject ไหม reject นะครับลงมาทีนึงขอราคาหน่อย ขอราคาหน่อย ขอราคาหน่อยลงมาหน่อยครับ ถ้าเขาลงมาสักนิดหนึ่งผมให้เป็นแท่งแดงนะผมจะกดเขาไม่ลงนะฮะ ไปแล้ว แตะ trend line ปุ๊บขึ้นเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ trend line ขาขึ้นนะครับ อันนี้ เขาแตะปุ๊บ เขาลงมาแตะตรง trend line ปุ๊บเขาขึ้นไปเลย โอ้โดนเส้น grid ตบกลับลงมานะครับ สู้กันน่าดูนะครับ ซื้อกับขายตอนนี้ เราจะ เข้าไปอยู่ในกลางสมรภูมินี้ไหมนะครับ คิดหนัก แต่เขามีแรงเทขายลงมานะครับค่อนข้างแข็งแรงจากเส้นนี้ด้วย ถ้า reject ขึ้นไป reject นิดนึงนะครับ ผมกดลงเลย วันนี้กราฟไม่มี reject เลยนะครับ ไม่ขึ้นไปยืนยันแนวให้เลยนะ แบบนี้ไม่กล้ากดแล้วนะครับ ลงไปแล้วโดนดีดกลับมาแบบนี้ แต่เดี๋ยวดูครับ อ้าว มี reject ครับ ขึ้นไปหน่อย อ้าวผมกดเลยครับ กดแล้วก็มานั่งลุ้นครับ เพราะเมื่อกี้เขามี reject ตรงบริเวณเส้น SMA 5 นะครับ เป็นการยืนยันครับว่าเขาจะลงต่อ เห็นไหมครับ สวยงามครับ เมื่อกี้มันขึ้นมายืนยันตรงนี้นะครับ ปลายไส้ตรงนี้ปลายไส้นี้นะครับ ก็ออเดอร์แรก win ไปนะครับ สวยงามครับ ออเดอร์แรกเรา win ไปนะครับ เป็นรูปแบบของการ follow ลงมา follow ขาลงนะครับ แล้วมันก็เป็น breakout trend line ด้วยนะครับ อันนี้เขาขึ้นมายืนยันแล้วนะครับ ว่าเขาจะลง แต่ก็ไม่แน่นะครับ เราไม่ควรเล่นต่อเนื่องนะครับ เราต้องพิจารณาดูดีๆก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาสัก2ไม้ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะเกิน 10 นาทีละนะครับ โอ้โห เกือบ 10 นาทีนะครับ ได้ 1 ไม้ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ 10 นาทีได้มา 4.25 ดอลลาร์นะครับ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไม้ที่ 2 เลยดีกว่านะครับ เรามาหากราฟกันดูนะตอนนี้ก็พอดีจบไม้เมื่อสักครู่นี้ไปวิดีโอมัน memory เต็มนะครับ ก็เลยทำให้ต้องมาอัดกันใหม่นะครับ ก็ไปธุระกลับมาครับ แล้วก็ว่างๆก็ 5 ทุ่มกว่าละ เรามานั่งเทรดกันอีกสักไม้หนึ่งนะครับ วันนี้คลิปนี้ผมจะให้ดูกัน 2 ไม้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ต้องลองดูตลาดก่อนว่ามันมีโอกาสที่จะเข้าทำกำไรได้ไหม ตอนนี้ผมอยู่ที่คู่ AC นะครับ AC วันนี้กราฟเป็นลักษณะ เป็นแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นชัดเจนนะครับ แล้วก็มีเกือบเหมือนจะปรับเป็นไซด์เวย์ด้วยนะครับ แต่ก็ยังขึ้นอยู่นะเหมือนช่วงนี้ครับ มันจะปรับเป็นไซด์เวย์ ก็กราฟกำลังจะขึ้นไปติดที่แนวต้านนะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรง ผมคาดว่าถ้าเขาขึ้นมาแตะที่แนวต้านเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะเนี่ยครับมี reject แล้วนะครับ มี reject แล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูแท่งถัดไป เมื่อกี้มันมีการปฏิเสธราคาที่บริเวณจุดนี้นะครับ แต่ผมไม่กล้าเข้านะครับ กลัวเขาจะทะลุ ก็มาลุ้นกันครับ ว่าเขาจะทะลุไปได้ไหม ถ้าปิดบนเส้นก็คือ อาจจะไปได้ต่อ แต่ถ้าปิดใต้เส้นเนี่ยมีโอกาสลงสูงเลยนะครับ ในแท่งต่อไปมีโอกาสลงสูงงั้นเรารอ reject ในแท่งต่อไปนะครับ อันนี้เล็งเป้าแล้วครับ ถ้าเขาขึ้นมา reject ด้านบนนี้นะครับ ถ้าปลายไส้ยิ่งดีเลย แล้วข้างบนมีเส้น grid อยู่ด้วยนะครับ ดูซิว่าจะขึ้นไปถึงไหม ไม่ขึ้นไปเลยนะครับ นิ่งเลย โอ้แบบนี้ไม่กล้ากดนะครับ เขามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปบุ๊บทะลุไปเลย เป็น breakout นะครับ แต่ข้างบนนี้ผมเห็นแล้วมันมีเส้น grid อยู่ เส้น grid เนี่ยก็คือเส้นที่ ลงท้ายด้วย0นะครับ เป็นราคาที่ลงท้ายด้วย0ซึ่งเป็นราคาที่คนน่ะ มีพฤติกรรมคน จะชอบเทรดตรงที่เป็นเลข0นะครับ มันคำนวณง่าย เพราะนั้นจะมีคนรอขายอยู่ แรงขายตรงนี้สูงนะครับ ดูจากกราฟก่อนหน้านี้ใกล้ๆเนี่ย แต่ผมว่าลงนะ เห็นไหมลงแล้วครับ แต่เขาไม่ขึ้นไป reject นะครับ เดี๋ยวผมรอเขาขึ้นไป reject ทีนึง นะครับ เขากลับขึ้นมาแล้ว เขาขึ้นไป reject ผมจะกดเลยนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ กราฟกำลังลังเลนะครับ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยเสี่ยง ไม่เป็นไรครับ เรารอก่อน นี่ครับ เขาลงมาแตะที่ SMA 5 นะครับ แล้วก็แตะที่ Trend Line ด้วย นะ แตะที่ Trend Line ซึ่งมีโอกาสที่จะมีแรงผลักขึ้นไปเป็น Breakout นะครับ แต่เราไว้ใจไม่ได้นะครับ ต้องเข้าตามเทคนิคตามสูตรเท่านั้นถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ ครับ ปึ๊บ reject แล้วนะครับ ผมกดเลยแล้วกัน ลุ้นนะครับ ว่าเขาจะลงมาไหม ถ้าเป็นกราฟปกติวันปกติแบบนี้มีลุ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นวัน OTC เนี่ย โอ้โห ลุ้นยากเลย ตอนนี้นะครับ ก็ลุ้นนะครับว่าเขาจะลงมาไหมนะครับ นิ่งครับนิ่งแหมวันนี้กราฟพอเราเข้าไม้นิ่งๆเลยนะครับลงมาแล้วนะครับเห็นไหมครับเป็นไปตามที่เราคาดหมาย เขาถูกปฏิเสธถึง3ครั้งแล้วนะครับค่อนข้างแข็งแรงยืนยันว่า แนวต้านนี้ใช้ได้นะครับ ก็วินไปครับไม้นี้ นะฮะ ถือว่าแนวต้านนี้ใช้ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้เห็นแล้วนะครับว่า เราทำกำไรกับ IQ Option ยังไงได้บ้าง นะครับ และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาดูในเทคนิคอื่นๆอีกนะครับอาจจะมีเทคนิคอะไรที่ ช่วยให้คุณเห็นตัวอย่างการเทรดได้ชัดเจนนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เทรดเงินเยอะนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก็ทำให้เห็นนะครับว่า คนมีเงินทุนน้อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะเทรดได้ และที่สำคัญนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ก็ยังไงอย่าใช้เงินทุนตัวเองทั้งหมดมา ใช้ในการเทรดนะครับให้เปิดบัญชีทดลองก่อนจนเราเก่งแล้วเราถึงจะมาใช้บัญชีจริง นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ